สวัสดีครับสำหรับเช้าวันที่2ครับเดี๋ยวเช้านี้นะครับเราจะไป ทานข้าวเช้ากันนะครับเราไปดูครับว่ามีอะไรบ้างครับ
ก็เดินมาในโซนอาหารเช้านะครับ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำดื่มนะครับ วันนี้มี ข้าว ผัดผักนะครับ ข้าวผัดผัก นะครับช่วงเช้าสปาเกตตี้ นะครับเส้นสปาเกตตี้นะครับ ซอสมะเขือเทศนะครับ แล้วก็ ซุปนะครับเป็นซุปเห็ดนะครับ โอเคครับแล้วก็มีเบคอน นะครับ American breakfast นะครับ ครับ ก็มี ครับ อันนั้นโซนผลไม้นะครับ ก็มีสับปะรดนะครับ แล้วก็อันนี้สับปะรดนะครับ แตงโม นะครับ ของหวานนะครับ แล้วก็พวกซีเรียล แล้วก็สลัดผักนะครับ มีให้กินมากมายเลยครับ สำหรับที่ Escape Beach Resort นะครับ ครับ มีเครื่องต่างๆ ครับผมแล้วก็นะครับ ตอนนี้นะครับได้เดินทางมาที่นะครับ
จุดชมวิวลาดเกาะ
ที่เกาะสมุยครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับบรรยากาศนะครับจะสวยสักแค่ไหนครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
จุดชมวิวลาดเกาะนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งจุดชมวิวนะครับที่สวยงามนะครับและมีชื่อเสียงบนเกาะสมุยมากเลยนะครับอยู่ระหว่างนะครับหาดเฉวงและหาดละไมนะครับมีลักษณะเป็นหน้าผา หินติดริมทะเลครับ และยังสามารถนะครับให้นักท่องเที่ยวนะครับได้เดินลงไปนะครับชมวิวใกล้ๆถ่ายรูปได้อย่างสะดวกสบายถ้ามาเกาะสมุยแล้วไม่ได้มาถือว่าพลาดอย่างแรงนี่
ครับเดี๋ยวเราไปกันต่อครับหินตาหินยายนะครับบริเวณนี้ครับก็จะเป็นที่รับ ฝากรถหรือจอดรถนะครับก็อยู่ที่ราคาประมาณ10 บาทนะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับรถยนต์ก็จะเป็น30 บาทนะครับ บน ตรงฝั่งของ เกาะสมุยที่มีหินตาหินยายครับรับฝากรถทางด้านนี้นะครับ โอเคครับไปครับเราเดินไปดูข้างในกันครับ ถึงแล้วครับ หินตาหินยาย นะครับตรงบริเวณนี้ก็ ห้ามนำรถเข้านะครับให้จอดไว้ด้านนอกนะฮะ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของด้านกะละแมนะครับของฝาก ทางเกาะสมุยนะครับ ครับมีหลายๆร้านนะฮะ เดินเข้ามาในโซนหินตาหินยาย ไอติมมะพร้าวก็มีครับ ท่านใดมาก็มาแวะได้นะครับ แวะซื้อกันได้ครับไอติมมะพร้าว ครับ วันนี้อากาศค่อนข้างดีครับไม่ร้อนเท่าไหร่ นะครับ ลมเย็น อยู่นะครับ นะครับเขาบอกว่าถ้าไปดูหินตานะครับให้ไปทางแถบ ขวามือนะครับแต่ถ้าไปทางหินยายนะครับ ให้ไปทางแถบ ซ้ายครับ โอเคครับไปเราเดินไปดูอะไรครับ เส้นทางนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับมันค่อนข้างลื่นนะฮะ มีป้ายเตือนไว้นะครับโปรดระมัดระวังอันตราย นะครับ แล้วเราก็เดินเข้ามาฮะโปรดระมัดระวัง <laughs> โอเคครับเดินด้วยความไม่ประมาทเดินด้วยความมีสติครับ โอเค ขออนุญาตนะครับนี่ครับตรงนี้เลย นะครับ หินยายนะครับอยู่ทางด้านนี้เลยฮะ เจอแล้วครับ นี่นะครับ เป็นหินยายครับ หินยาย ก็เนาะด้วยธรรมชาตินะครับ กัดเซาะจนมาเป็นได้ขนาดนี้ถือว่า Amazing Thailand มากครับ สำหรับหินยาย ครับเดี๋ยวเราก็ ไปกันอีกมุมนึงนะครับสำหรับ หินตาครับไป อยู่ตรงนี้นะครับเราจะมองเห็นหินตาด้วยนะครับนู่นเนี่ยตั้งสง่า ยังกับเสาโทรเลข <laughs> ครับตรงนี้ครับหินตา ครับผม โอ้โห ครับ ก็ธรรมชาติ จัดสรรนะครับ
อีกหนึ่งสถานที่ครับวัดราชธรรมรารามนะครับหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดพระธาตุศิลางูนะครับตั้งอยู่ในตำบลบ่อผุดอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเป็น วัดที่ประดิษฐานพระสารีริกธาตุศิลางูเจดีย์องค์สีเหลืองทองที่หันหน้าเข้าวัดซึ่งก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่คนในท้องถิ่นนิยมมาบูชาและในทุกๆปีนะครับวัดราชธรรมรารามจะจัดงานสมโภชและนมัสการพระธาตุขึ้นอีกด้วยครับ แต่อีกสิ่งนะครับที่โดดเด่นไม่แพ้กับองค์พระเจดีย์นะครับที่เห็นนั้นนะครับก็คือพระอุโบสถสีแดงตรงนี้แหละครับที่มองจากมุมไหนๆนะครับก็ชัดเจนนะครับโดยสาเหตุนะครับที่มีสีแดงนั้นนะครับก็เพราะ มีการนะครับใช้หินปูนเค็มนะครับนำมาบดละเอียดนะครับผสมกับปูนนะครับของเกาะสมุยนะครับและทำการนะครับผสมสีแดงนะครับลงไปนะครับจนกลายเป็นพระอุโบสถสีแดงแปลกตาที่เห็นอยู่นี่กันแล้วครับซึ่งรูปแบบนะครับสถาปัตยกรรมนะครับนั้นจะเป็นศิลปะ ศรีวิชัยกึ่งบายนนั่นเองล่ะครับ ที่สำคัญนะครับศิลปะฝาผนังนะครับของวัดนะครับก็งดงามนะครับอลังการไม่แพ้กันเลยครับซึ่งลวดลายนะครับก็จะมาจากพุทธประวัติในแต่ละตอนนะครับที่เรียกว่า อุโบสถสีแดงนี้นะครับเหมือนเป็นสิ่งหนึ่งนะครับในสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาวเกาะสมุยเลยครับใครนะครับที่อยากจะมาชมศิลปะสวยๆงามๆนะครับที่แปลกตาแบบนี้นะครับก็ปักหมุดนะครับตามมาได้เลยครับวัดราชธรรมารามหรือวัดพระธาตุศิลางูนั่นเองแหละครับ
ครับตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินทางมาถึงนะครับบ้านสวนลุงไข่แล้วครับตอนนี้นะครับข้างหลังนะครับก็เป็นน้องลิง นะครับเขาบอกว่าต้องระวังลิงดุครับ นู่นนะครับนั่งอยู่ข้างบนครับโอ้โห เห็นไหมฮะแว่นนักท่องเที่ยวเดินเข้าไปใกล้เอาไปกัดซะงั้น <laughs> นะฮะครับไปเรา ไปนั่งทานข้าวกันครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนลุงไข่นะครับ เราได้ทำการ จองโต๊ะไว้นะครับ นี่นะครับทางร้านก็จะจัดเตรียม เอาไว้ให้นะครับ
ในการจองนะครับของบ้านสวนลุงไข่นะครับ เราก็จะมี add ไลน์นะครับของบ้านสวนลุงไข่นะครับก็คือ @az123 นะเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะมีข้อมูลนะครับที่ลุงไข่เขาทำไว้ให้นะครับอย่างดีเลยนะครับว่า ก็จะมีชุดเซตนะครับที่ทุกท่านต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซตที่1นะครับราคาที่500 บาทนะครับเซต2 700 บาทนะครับแล้วก็เซต3นะครับที่ 1,200 บาทนะครับก็สามารถที่จะ กดนะครับแล้วเลือกเซตนะครับแล้วก็ตัดนะครับให้กับลุงไข่ได้เลยครับนี่ครับว่าเราต้องการเซตไหนครับก็ทำตามขั้นตอนครับก็มีชื่อผู้จองนะครับเบอร์ติดต่อนะครับวันที่และวันที่จองนะครับแล้วก็เซตที่เราเลือกนะครับทานอะไรหรือไม่ทานอะไรก็สามารถจะแจ้งได้นะครับแต่เมื่อเราสั่งจองแล้วหรือว่าจองแล้วที่ว่าเราจะเข้าไปร้านนะครับต้องมีการมัดจำนะครับ ค่าอาหารเนี่ยประมาณ 40% นะครับของรูปที่เลือกไว้นะครับครับผม โดยประมาณนี้ครับสำหรับการจอง
ครับอันนี้ในชุดเซตหนึ่งนะครับอันนี้มีอะไรบ้างนะครับพี่ช่วย
ปลาหมึกผัดหวานค่ะ แล้วก็
ปลาหมึกผัดหวานนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็
ปลากบอกทอด
ปลากระบอกทอดนะครับอันนี้เป็นข้าวซองสีนะครับใช่ไหม
ข้าวมันมะพร้าวใบเตย
มะพร้าวกับใบเตยนะครับแล้วก็อันนี้เป็น
ค่ะ แกงส้ม
แกงส้มปลานะครับแล้วก็
กุ้งย่าง
กุ้งย่างนะครับอันนี้เป็นกุ้งอะไรนะครับ
กุ้งลายเสือ
กุ้งลายเสือนะครับโอ้ตัวใหญ่มากนะครับอันนี้เป็นเซตชุดที่1นะครับเนาะ นะครับก็เดี๋ยวเราลองมาทานกันดูครับขอบคุณมากนะครับนะครับ ร้านนี้นี่ขึ้นชื่อนะครับที่เกาะสมุยอร่อยมากนะครับโอ้อันนี้มาครับ
อันนี้พิเศษ
อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ใบเหลียงผัดไข่
ใบเหลียงผัดไข่นะครับอันนี้เป็น เมนูพิเศษนะครับเป็น ใบเหลียงผัดไข่นะครับที่ทางร้าน เอามาให้นะครับบอก นะฮะใบเหลียงผัดไข่ครับ เดี๋ยวเราลองมาว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างฮะ ครับเดี๋ยวลองกินปลาหมึก นะครับ ต้ม หมึกต้มกะทิครับ อร่อยครับ ครับ
ไปนะครับเรามาลองแกงส้มปลาโพครับ
เผ็ดครับ อร่อย
ต่อไปครับใบเหลียงผัดไข่ใส่ไข่ปูครับ
ยกมือได้อย่างเงี้ยอร่อยมาก
เมนูต่อไปครับปลาหมึกผัดหวานครับ
มากครับตัวใหญ่มากเห็นไหมฮะ สุดๆไปเลยนะครับ ลองชิมรสชาติดูครับ ที่นี่ก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้นะครับ ก็ควรจะจองนะครับล่วงหน้าก่อนนะครับสักประมาณวันหนึ่งนะครับ หรือ วันนี้ผมรู้สึกโชคดีว่าคือมาจองที่สมุยแล้วได้เลยงงมากก็ถือว่าโชคดีมากครับทริปนี้นะฮะ อร่อยมาก
ต่อไปครับเมนูปลากระบอกทอดครับ
โอ้โห ดูเนื้อปลาครับ นี่ก็บอกเป็นปลากระบอกนะฮะปลากระบอกทะเล นะครับ ปลากระบอกทะเล นะครับ หมดยอด นี่ต่อยกุ้งครับ กุ้งลายเสือ <laughs> เรามาลองชิมกุ้งลายเสือดูครับ โอ้โหกุ้งลายเสือครับ ตัวใหญ่มาก นะครับดูครับ นี่ช้อนนะ เทียบกับช้อน นะครับ สุดยอดครับผม นี่มันกุ้งนะครับ ใช้ได้เลยครับ น่าลองชิมนะครับ นี่ตรงนี้มีจานให้ใส่ด้วย นะตรงนี้เลยวาง นะครับ ครับ ตัวใหญ่มากนะครับ สักครู่นะครับ เนื้อเด้ง มากนะครับ เซตหนึ่งนะครับที่ผมเลือกมานะครับ ราคาอยู่ที่500 บาทนะครับ ก็จะมีราคาหลายราคานะครับหรือเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดเอาไว้นะครับใต้ description ข้างล่างนี้นะครับก็สามารถที่จะแอดเข้ามาแล้วก็ สอบถาม นะครับ ที่ร้านได้เลยนะครับส่วนนี้ครับ เป็น น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ นุ่ม นุ่มมากครับ
มากันที่อย่างสุดท้ายครับกับขนมโคกะทิกะทิสุดข้นหอมอร่อยแป้งดีไส้ดีกะทิดีมะพร้าวอ่อนไปอีกโอ้ย
เดี๋ยวเราลอง ขนมหวานกันครับ อิ่มครับแน่น นะตบท้ายด้วยขนมหวาน อร่อยดีครับ ก็เดี๋ยวเรา จบเราจะร้านลุงไข่นะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับเดี๋ยวว่าจะพาไปไหนนะครับเดี๋ยวขอกันกินขนมกันครับแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อครับไป ก็พามาอีกหนึ่งสถานที่ครับกับวัดปลายแหลมหรือวัดแหลมสุวรรณาราม เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับที่เที่ยวได้ขึ้นชื่อของเกาะสมุย โดยตั้งอยู่ที่บ้านปลายแหลมตำบลบ่อผุดอำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นวัดที่สวยและมีสถาปัตยกรรมงามๆมีไฮไลท์คือเจ้าแม่กวนอิมพันมือและพระสังกัจจาย อุโบสถในดอกบัวกลางน้ำ ให้สายบุญได้สักการะไหว้ขอพรกันนั่นเองนะครับ โดยประวัติของวัดปลายแหลมแห่งนี้สร้างขึ้นใน ปีพ.ศ. 2423 โดยชื่อของวัดนั้นมาจากที่ตั้งของวัดนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับภายในวัดยังมีพระสังกัจจายองค์ใหญ่ซึ่งมีความสูงประมาณ 20 เมตรเช่นกัน โดยประดิษฐานอยู่กลางน้ำให้ได้สักการะขอพรด้วยตามความเชื่อนะครับ พระสังกัจจายเนี่ยเป็นผู้ประทานความสุขความอุดมสมบูรณ์และความรัก ชาวจีนนะครับมักจะมากราบไหว้ ขอให้ร่ำรวยเงินทองอีกด้วยครับ ครับก็เป็นไงกันบ้างครับกับวัดปลายแหลมนะครับสมุยครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับที่พักแล้วครับไป
ก็สำหรับคืนนี้นะครับเป็นคืนที่2นะครับของการมาสมุยครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราได้เดินทางกลับแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปที่สนามบินสมุยนะครับ เพื่อเดินทางกลับเชียงใหม่กันนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับของรายการไปด้วยกัน Go Together นะครับกับการเที่ยวสมุย 3 วัน 2 คืนครับ ก็เอาไว้พบกันใหม่นะครับใน EP หน้านะครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ว่า EP หน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ กับรายการไปด้วยกัน Go Together ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ไปด้วยกัน Go together.